ท้องมันอิ่มอ่ะแต่ปากไม่หยุดอ่ะ
Down, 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 down. Tava aqui no baile escutando aquele som. Down, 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 down.
ใหม่ข้าวหอมมะลิตราไดโนเสาร์หอมนุ่มหุงขึ้นหม้อจากอำเภอเลิงนกทา
สวัสดีครับทุกคนผมอ้ำ Six Person นะครับวันนี้นะครับผมจะมารีวิวข้าวหอมมะลิตราไดโนเสาร์นะครับ ทางโลกโซเชียลนะครับเขาได้รีวิวกันไว้เยอะแยะเลยเขา เขาบอกว่ามันอร่อยนักอร่อยหนานะครับซึ่งผมเองก็ยังไม่เคยลองชิมเหมือนกันนะครับเดี๋ยววันนี้นะฮะจะมาลองชิมว่าข้าวตาไดโนเสาร์เนี่ยมันมีดีกว่าข้าวธรรมดายังไงแล้วมันอร่อยยังไงนะครับซึ่งข้าวไดโนเสาร์ไม่ได้เป็นสปอนเซอร์นะครับ
ซึ่งข้าวไดโนเสาร์ไม่ได้เป็นสปอนเซอร์นะครับ
ผมเพียงแค่อยากลองนะครับบอกได้เลยว่าหาซื้อยากมากๆผมได้ข้าวถุงนี้มาจากตลาดไทยนะครับในราคาสองร้อยเกือบเกือบแปดสิบบาทเป็นข้าวหอมมะลิห้ากิโลนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าเอ่อมันพิเศษกว่ายังไงนะครับเดี๋ยวจะลองชิมให้ทุกคนดูเลยนะครับก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูตัวแพคเกจจิ้งของเขาก่อนนะครับข้าวตัวนี้ มันมีแพคเกจจิ้งค่อนข้างบ้านๆเลยนะมันก็จะเป็นกระสอบธรรมดาเลยแล้วก็มัดเชือกนะครับมัดเชือกแล้วก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษนะครับซึ่งเขาบอกว่าข้าวนี้มันเป็นข้าวใหม่นะครับผมเองเนี่ยเคยกินข้าวที่อร่อยที่สุดสำหรับผมนะผมเคยกินข้าวหอมสุรินทร์เป็นข้าวใหม่อันนั้นมันจะหอมนุ่มเหนียวมากแต่ไม่รู้ว่าอันเนี้ยข้าวจากยโสธรตาไดโนเสาร์เนี่ยมันจะสามารถสู้ข้าวสุรินทร์ที่ผมเคยกินได้หรือเปล่านะเดี๋ยวเราจะมาลองหุงให้ดูแล้วก็ทำให้ดูก่อนอื่นเดี๋ยวลองมาลองแกะกันก่อนดีกว่าว่ามันเป็นยังไง วิธีการแกะนะครับ นี่ก็ตัดออก แล้วก็ดึง เดี๋ยวจะลองหุงดูว่ามันจะมีรสชาติแตกต่างกันแค่ไหน อ่ะเรียบร้อยแล้วครับ อันนี้ก็ตัดเรียบร้อยแล้วก่อนอื่นเดี๋ยวขอลองดมก่อนนะว่ามันหอมจริงหรือเปล่า มันก็หอมทุกคนแต่ว่ามันก็หอมแบบทั่วๆไปอ่ะนะไม่ได้แตกต่างอะไรเดี๋ยวลองตักตัวข้าวมาดูก่อนว่า มันสวยแค่ไหน เฮ้ยทุกคนเมล็ดข้าวมันก็เรียงสวยนะแล้วก็ดูสะอาดมากๆเลย เนี่ยทุกคนเมล็ดข้าวก็จะดูขาวสะอาดนะก็น่าจะ ขาวสะอาดแหละเพราะเพิ่งออกมาจากโรงสีเพราะว่าผมดูวันเดือนปีผลิตเนี่ยมันเพิ่งผลิตใหม่ๆสดๆเลยเดี๋ยวเราจะมาลองหุงให้ดูนะว่ามันจะมีรสชาติอร่อยยังไงนะครับติดตามชมเลย เอาละครับทุกคนตอนนี้ก็หุงข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ฮะหน้าตาข้าวมันก็จะแบบสวยนะเม็ดมันจะเรียงแบบโอ้โหน่ากินมากๆเลย ส่วนกลิ่นผมว่าก็โอเคนะแต่ดูแล้วมันก็ไม่ได้แตกต่างจากข้าวทั่วๆไปนะครับเดี๋ยวเรามาลองกินดูว่ารสชาติมันจะเป็นยังไงวันนี้นะผมจะมากินกับไข่เจียวนะครับแล้วก็น้ำพริกกะปิ แล้วก็ใบบัวบก สุดท้ายสุดยอดมากๆอันนี้เป็นน้ำอุทัยทิพย์กินในขันบอกเลยว่าโอ้โหสดชื่นมากๆนะครับเดี๋ยวลองชิมข้าวก่อนว่ารสชาติมันจะเป็นยังไงถ้าใครดูคลิปนี้ตอนดึกๆก็ขอโทษด้วยนะ อืม ตัวข้าวก็จะนุ่มๆ อืม นุ่มแล้วก็มีความเหนียว ค่อนข้างหอมเลยแหละ แต่ถามว่าแตกต่างกับข้าวทั่วๆไปมากมายแค่ไหนไหมก็ไม่เท่าไหร่กับข้าวดีๆนะ ก็ไม่เท่าไหร่เดี๋ยวเรามาลองกินไปพร้อมๆกันเลยดีกว่า นะเริ่มจากไข่เจียวก่อน แล้วก็น้ำพริก ละมุนมากอะทุกคน ตามด้วยผักอือหือ ดีอะ อือหือ มันก็ดูเหมือนธรรมดานะพอกินกับกับข้าวไปมันเพลินมากเลยอะ เนี่ยทุกคน น้ำพริก ลูกโดดด้วยลูกโดด โอ้โห เอาพระกระโดดกำแพงมาแลกก็ไม่ยอมเลยนะนาทีนี้
อีตอแหล
สุดจริง อือหือ นี่ใบบัวบก อือหือ ผมขอกินให้หมดเลยนะทุกคน ไข่เจียวนี่ก็ใส่ใบบัวบกด้วยนะ ดูดิทุกคนอือหือ น้ำพริกไข่เจียวลูกโดดนี่แบบสุดแล้ว เวลากินกับข้าวมันค่อนข้างเพลินเลยนะ มันนุ่มมาก ก็แตกต่างนะ ถือว่าแตกต่างแหละมันมันพอกินกับข้าวไปมันอร่อยอ่ะ อืม ใบบัวบกอย่างมันน่ะ <coughs> ดูพริกดิ กินน้ำอุทัยเย็นๆตามหน่อย อืม แม่งโคตรชื่นใจทุกคนเลย นี่คือความสุขที่ไม่ต้องราคาแพงเลยทุกคน ใครหิวตอนดึกๆลงไปดูมาม่านะครับ What? What the fuck? จิ้มผักหน่อย อือหือ ข้าวกินเพลินมากเลยทุกคน เจ้าของโรงงานข้าวไดโนเสาร์ถ้าดูอยู่นี่ก็สปอนเซอร์ได้นะครับ ลูกโดดลูกโดด แป๊บเดียวจะหมดจานแล้วอ่ะ ดูดิ คนดูดิ อื้อหือ ผักเลย ผักตามผักตาม จิ้มหน่อยนึง น้ำพริกเยอะๆ <coughs> ดูดิกินเพลินมากเลย ท้องมันอิ่มอ่ะแต่ปากไม่หยุดอ่ะ โคตรดีอ่ะ ดูเลยทุกคนหืม แม่งสุดแล้วอ่ะ กินแม่งคำโตๆ ตามด้วยผักทุกคน <coughs> ข้าวจะหมดแล้วอ่ะ คำสุดท้ายคำสุดท้าย ดูเด็กกินแป๊บเดียวหมดอ่ะ ลูกโดดลูกโดดสักเม็ดหนึ่ง นี่ให้ได้ต้มจืดดีๆอีกสักถ้วยนะเด็ดเลยครับทุกคน กินให้หมดเลยผัก อร่อยมากเลยทุกคน อืม ตบด้วยน้ำอุทัยเย็นๆ ใส่ขันมันโคตรชื่นใจ สุดยอด เดี๋ยวปิดคลิปน่าจะ ต่ออีกจานหนึ่ง เอาละครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับแล้วหาซื้อได้นะครับข้าวตราไดโนเสาร์นะครับลองไปดูตามอินเทอร์เน็ตน่าจะมีนะในเว็บช้อปปิ้ง Shopee อ่ะลอง search ดูนะครับแต่ผมบอกเลยว่าจากการที่ได้ลองทาน กับกับข้าวเนี่ยมันลื่นคอมากๆแล้วมันนุ่มมากๆนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวมาดูกันคลิปหน้าว่าผมจะรีวิวอะไรนะครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ